สวัสดีค่ะ คลิปนี้จุนจะพาไปชมห้องที่โรงแรม Moevenpick Siam พัทยาค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของลานจอดรถค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางมาก มีบริการรถรับส่งไปที่ตัวตึกของโรงแรมด้วยค่ะ ทริปนี้เราจองเป็นห้อง deluxe แต่ว่าซื้ออัปเกรด Club Benefit ค่ะ ก็เลยจะได้เช็คอินที่ Club Lounge นะคะ กำหนดเวลาเช็คอินปกติของที่นี่ก็คือเช็คอินตอนบ่าย3โมงแล้วก็เช็คเอาท์เที่ยงค่ะ ได้ห้องแล้วไปดูในส่วนของบรรยากาศของห้องพักกันค่ะ ห้องพักค่อนข้างกว้างทีเดียวค่ะ จัดสรรพื้นที่ได้ดีมากเลย มีมุมโต๊ะทำงานด้วย ห้องทุกห้องของที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น room type ไหนก็จะเห็นวิวทะเลหมดเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำก็จะแบ่งเป็นโซนแห้งกับโซนเปียกชัดเจนค่ะ ก็จะมีทั้ง shower แล้วก็ bathtub นะคะ amenity ของเขาก็จะค่อนข้างครบเลยค่ะ อ่างอาบน้ำจะเป็นแบบทรงกลมนะคะ สามารถเอา bath foam มาตีฟองได้เลย
มี safety box มี dry ค่ะ
สำหรับมินิบาร์แล้วก็ของทานเล่นตรงนี้จะเป็นส่วนที่จ่ายเพิ่มเติมค่ะ จะมีฟรีก็คือชากาแฟนะคะ
มินิบาร์ก็จะมี น้ำแร่
สำหรับลูกค้า Club Four นะคะ เราจะได้ Afternoon Tea สามารถขึ้นไปทานที่ Lounge ได้นะคะ เริ่มตั้งแต่ 2 โมงถึง 4 โมงค่ะ จะเห็นได้ว่าลายขนมกับของว่างของเขานี่มีค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนี่ย ต่อจากช่วง afternoon tea นะคะ ก็จะเป็นช่วง happy hour ค่ะ จะเป็นช่วงของ sunset cocktail นะคะ เริ่มตั้งแต่ 5 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ สิ่งที่ทำให้เราประทับใจที่สุดนะคะ ก็คือการบริการของพนักงานที่นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้า front หรือ F&B เราให้การบริการเต็ม 10 เลยค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมาพักกันค่ะ